เคยสงสัยกันไหมครับ อาวุธระยะประชิดทั้ง ห้า อย่างของเกม Free Fire มันกันกระสุนได้เท่ากันทุกอย่างจริงหรือไม่ และความลับของกระทะที่ทุกคนไม่เคยรู้ วิธีทำให้ศัตรูยิงติดกระทะ และวิธีทำให้ยิงไม่ติดกระทะของศัตรู ถ้าอยากรู้ไปรับชมกันเลยนะครับ
เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมสุดพิเศษ Booyah Day ยี่สิบ พฤศจิกายน กับกิจกรรมฉลอง Booyah Day กับการเปิดตัวตัวละครใหม่รีออนผู้รอดชีวิตคนใหม่ พร้อมกับ skin กระเป๋าปีกสีทองสุดเท่ มาคู่กับ ยู เอ็ม พี Level เจ็ด และ skin อื่นๆอีกมากมาย ที่ตัวละครสายฟรีอย่างรีออนจัดหนักจัดเต็มให้กับน้องๆทุกๆคนได้ที่ Garena Free Fire Thailand
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับตัวละครไหนวางเป้าง่ายกว่ากันจะได้มาดูคลิปนี้แล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวละครชายเวลา scope ไปเป้ามันจะเด้งขึ้นข้างบนแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นการยิงแบบปกติทั่วไปเลยทีนี้กระทะมันอยู่ตรงเอวสงสัยกันไหมครับว่ามันโดนกระทะได้ยังไงในเมื่อเป้ามันเด้งขึ้นไปข้างบนหรือว่าเรายิงแล้วเราพลาดไปโดนกระทะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเองก็เคยสงสัยแบบนั้นเหมือนกันนะครับว่าเป้าอยู่ข้างบนกระทะอยู่ตรงเอวมันจะยิงไปโดนได้ยังไงนะครับมาครับผมจะตอบข้อสงสัยที่ทุกคนสงสัยเหมือนผมนั่นแหละครับว่ามันโดนกระทะได้ยังไงนะครับลองดูดีๆนะครับนี่ครับเป้ามันลงไปตรงกระทะนะครับเป้ามันดูดไปตรงกระทะพอดีเป๊ะเลยนะครับเรียกว่ากลางกระทะเลยก็ว่าได้นะครับเวลาที่เราเอากระทะไว้ข้างหลังหรือว่าถือปืนวิ่งนะครับดูนะครับเป้ามันดูดนะครับเห็นไหมครับผมเชื่อว่าข้อนี้หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอนนะครับนี่ครับว่าเป้ามาดูดกระทะเราไม่ได้บังเอิญไปยิงโดนกระทะนะครับเราไม่ได้บังเอิญกระสุนไปลั่นโดนกระทะแต่ว่าเกมมันทำให้เป้ามาดูดกระทะนะครับคือเราล็อกไปปุ๊บเป้าดูดกระทะยิงโดนกระทะแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลากขึ้นไม่ได้ดึงขึ้นนะครับศัตรูเอากระทะไว้ข้างหลังเวลาวิ่งยังไงก็โดนกระทะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราไม่ได้ดึงหัวนะครับนี่นะครับหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเป้าถึงโดนกระทะนะครับทำไมยิงไปแล้วติดกระทะบ่อยมากๆมันเป็นเพราะแบบนี้นี่เองนะครับถ้าเอากระทะออกยิงไปก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าพอมีกระทะปุ๊บดูดเอากระทะออกก็หายดูดนะครับเป้าก็เด้งขึ้นไปปกติตามตัวแบบนี้เลยนะครับรอดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะมีวิธีสอนยิงให้เป้าไม่ล็อกกระทะด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูตัวละครผู้หญิงกันก่อนดีกว่านะครับว่าเหมือนกับตัวละครผู้ชายไหมตัวละครผู้หญิงเวลายิงไปเป้ามันจะเด้งลงตรงข้ามกับตัวละครผู้ชายนะครับนี่นะครับเป้ามันจะเด้งลงแบบนี้นะครับสำหรับตัวละครผู้หญิงก็อยู่ประมาณตรงเอวก็เกือบติดกระทะเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าตัวละครผู้หญิงยิงแล้วมันติดกระทะก็ถือว่า make sense อยู่นะครับลองดูแบบมีกระทะกันบ้างนะครับโอ้นี่นะครับเป้าดูดแบบดูดจ๋าๆเลยนะครับนี่มันกระทะหรือโล่กัปตันครับเนี่ยโอ้โหกันได้ทุกอย่างเลยนะครับเรียกว่ายิงมากี่แม็กก็ยังไม่ทะลุนะครับสำหรับกระทะอันนี้นะครับตัวละครผู้ชายผู้หญิงเวลามีกระทะไม่แตกต่างกันนะครับเป้าล็อกไปที่เดียวกันนั่นก็คือกระทะนะครับทีนี้เรามาลองดูดาบกันบ้างนะครับว่าดาบมันจะเหมือนกระทะกันหรือเปล่านะครับหลายๆคนเข้าใจว่าของทุกอย่างมันเหมือนกันกันได้เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับนี่นะครับยิงไปโอ้โหโดนตัวนะครับเรียกว่าหลังแตกเลยก็ว่าได้นะครับเป้ามันไม่ได้ดูดนะครับจริงๆมันดูดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดูดให้ต่ำไปลงตรงดาบนะครับมันดูดให้มาลงตรงตูดนะครับ <laughs> นี่ครับถ้าเกิดว่าเราเอาดาบออกเนี่ยมันจะเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าไม่มีดาบเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับยิงไปก็คือแบบจะปกติแบบทั่วไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีดาบมาแบบนี้เป้ามันจะเด้งลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้เด้งลงมาข้างล่างสุดใช่ไหมครับก็ถือว่ามันไม่ได้กันอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่ถือดาบเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปหาถือนะครับไม่ได้ช่วยกันอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายิงไปโดนดาบพอดีมันก็จะกันได้นะครับแบบโป้งเป้งเหมือนกระทะเลยนะครับแต่ว่าเป้าไม่ล็อกนะครับนอกจากจะบังเอิญจริงๆถึงจะกันได้นะครับก็ไม่คุ้มที่จะถือสำหรับผมนะครับเดี๋ยวมาลองดูในส่วนของกระบองกันบ้างนะครับว่าจะคล้ายกับดาบหรือเปล่านี่ครับยิงไปก็เหมือนดาบเป๊ะเลยนะครับเรียกว่าไม่ต่างกันนะเพราะว่ารูปทรงมันค่อนข้างคล้ายๆกันแบบนี้นะครับยิงไปก็เหมือนดาบนะครับเป้าไม่ล็อกเลยนะครับเรียกว่าเหมือนกันแบบเด๊ะๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล็งไปที่กระบองเลยนี่นะครับเป้ามันก็จะติดนะครับดังโป้งเป้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป้าไม่ล็อกแค่นั้นเองเหมือนตัวดาบเป๊ะนะครับมาดูในส่วนของเคียวกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะกันได้ดีไหมมันจะเหมือนดาบเหมือนกระบองหรือว่าเหมือนกระทะหรือว่าไม่เหมือนอะไรเลยนะครับเล็งไปนะครับโดนไม้พอดีแสดงว่ากันได้แน่นอนนะครับแบบนี้อ้าวเฮ้ยทะลุไม้ไปครับทุกคนเอ้ามันกันไม่ได้นะครับโอ้โหเล็งไปตรงไม้พอดีเอ้าแต่กันไม่ได้งงเหมือนกันนะครับหรือว่ามันเป็นเพราะในโซนฟรีสไตล์ในห้องนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล็งไปแบบนี้เนี่ยโดนไม้นะครับแต่กันไม่ได้เฉยเลยนะครับนี่ครับเล็งไปเป้าโดนไม้พอดีแต่กันไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับอาจจะต้องลองคอมเมนต์ดูว่าข้างนอกมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับสำหรับเคียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล็งตรงไม้ทั้งหมดดูนะครับว่ามันมีส่วนตรงไหนที่กันได้ไหมโอ้กันไม่ได้ครับตรงนี้ก็กันไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับโอ้ทั้งด้ามนะครับกันไม่ได้เลยหรือเปล่านะครับสำหรับเคียวโอ้โหเรียกว่ากันไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับเคียวนี่แสดงว่าไม่ควรถือเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเคียวบูย่าที่กำลังจะเข้าเกมมาในเร็วๆนี้ยังไงก็ต้องถือนะครับเพราะมันเท่มากทีนี้ก็เลือกเอาเองนะครับว่าจะรักความเท่หรือจะรักชีวิตนะครับมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะครับนั่นก็คือคาตานะนั่นเองโดยส่วนตัวผมชอบถือคาตานะมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเท่แต่ถ้าเกิดว่ามันทำหน้าที่ได้ไม่เหมือนกระทะผมเองก็คงต้องชั่งใจแล้วครับว่าจะเลือกอะไรดีนะครับมาลองดูกันเลยนะครับโอ้โห เรียกว่าเหมือนดาบเป๊ะเลยนะครับดาบกระบองนะครับถอดแบบกันมาเลยนะครับล็อกไปนะครับเข้าตรงช่วงตูดนะครับ <laughs> ตูดแตกนะครับแบบนี้โอ้โหผมไม่น่ามารู้ความจริงแบบนี้เลยนะครับทีนี้เวลาผมจะเลือกถือคาตานะระหว่างกระทะกับคาตานะผมเองก็คงต้องเลือกยากแน่นอนนะครับแบบนี้ผมไม่น่ารู้ความจริงเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าถือคาตานะอันใหม่ที่กำลังจะเข้าเกมกับหมัดบูย่าเนี่ยผมก็คงต้องเลือกความเท่นะเพราะว่ามันเท่มากเวลาถือรวมกันนะครับหมัดบูย่ากับคาตานะอันนี้เรียกว่าผมเลือกความเท่มากกว่าชีวิตตัวเองนะครับทีนี้เพื่อนๆก็เลือกกันเองละกันนะครับว่าจะเลือกอะไรนะครับมาดูในส่วนของวิธีการยิงไม่ให้ติดกระทะกันบ้างดีกว่านะครับถ้าเกิดว่ายิงปกติทั่วไปมันก็จะติดกระทะแบบนี้ใช่ไหมครับวิธีการแก้นะครับให้เรา scope และกดยิงแบบไวมากๆนะครับมันจะไม่ติดกระทะนะครับเห็นไหมครับว่าเป้ามันจะไม่ล็อกกระทะต้อง scope และยิงไวมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า scope และช้าไปนิดนึงมันก็จะมาติดกระทะมันจะมาล็อกกระทะให้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้คือ scope และยิงไว มากๆนะครับต้องฝึกไว้ให้กดไวๆนะครับ scope กดยิงเลย scope กดยิงนะครับเป้ามันจะไม่ล็อกกระทะให้นะครับมันจะล็อกที่หลังแทนนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ scope และกดไวมากๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องลากเลยนะครับมันจะโดนตัวให้ไม่โดนกระทะนะครับหรืออาจจะผสมผสานเทคนิคกันก็คือ scope และกดยิงไวมากๆพร้อมกับดึงขึ้นนะครับมันก็จะไม่ติดกระทะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่า scope ไวๆบวกดึงขึ้นนะครับมันจะยิงไม่ติดกระทะแน่ๆนะครับสำหรับวิธีการแก้เวลาคนที่ชอบยิงโดนกระทะบ่อยๆก็วิธีแก้ประมาณนี้นะครับอย่างที่รู้กันนะครับว่ากระทะเกม Free Fire ตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไปได้เลยนะครับหลังจากที่ดูคลิปนี้มันไม่ได้ใช้แค่ระยะไกลเท่านั้นนะครับมันใช้ได้กับระยะใกล้ๆด้วยนะครับยิงลูกซองไปนะครับมีติดกระทะด้วยนะครับเรียกว่าระยะใกล้ๆเราไม่ควรถือกระทะวิ่งเลยนะควรจะถือปืนวิ่งนะครับเพราะโอกาสที่จะยิงโดนกระทะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสโดนกระทะแน่นอนนะเพราะกระทะมีจุดที่ hitbox เยอะมากๆ hitbox คืออะไรก็คือจุดที่เรายิงไปแล้วมันติดจริงๆนะครับก็คือกระทะเนี่ยก็จะมีเสียงดังเป้งๆแบบนี้นะครับนี่ครับคือจุด hitbox นะครับมันค่อนข้างใหญ่กว่าพวกเคียวดาบกระบองหรือว่าคาตานะนะครับมันเลยสามารถพกได้เวลาวิ่งระยะไกลหรือแม้แต่ระยะใกล้ก็ตามทีนะครับเรียกว่าพกไว้ไม่เสียหายนะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นทำให้เรารอดชีวิตมาได้นะครับในสถานการณ์ต่างๆทั้งมี ice wall และไม่มี ice wall นะครับใครที่ดูคลิปนี้จบก็ลองนำไปใช้ดูนะครับเทคนิคการพกกระทะกับเทคนิคการยิงไม่ให้โดนกระทะนะครับ
เพื่อนๆครับ วันนี้ Free Fire และ FreeFiremax ขอเสนอ กิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ ที่คุณไม่ควรพลาดกับกิจกรรมลอยกระทง School King ตามคำเรียกร้องที่ขอเข้ามาจากหลายๆคอมเมนต์ลอยกระทงวันเพ็ญดิวเด็ดเพชรเดียวเท่านั้นลดราคาสูงสุดเหลือ หนึ่ง เพชรชุดแฟชั่นตัวละครสีม่วงสุดเท่แฟชั่นเก่าที่เรานำกลับมาขายใหม่อีกรอบหนึ่งกิจกรรมในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น นอกจากนั้นพลาดไม่ได้กับ Booyah Day Legendary Custom แฟชั่นชุด EVO ใหม่ล่าสุดเปลี่ยนได้ถึงสี่สีนะครับ กับชุดที่ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นระดับตำนานกับ Alpha Farm Ball ระยะเวลาของกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ เจ็ด วันเท่านั้น พิเศษสุดกับท่าทางใหม่ Booyah Top Up รับท่าทางใหม่ไปเลยช็อปสองต่อ Booyah Day login รับตัวละครใหม่กับรีออน และพิเศษสุดกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน skin ชุดหัวขาวในตำนานกลับมาแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้กับไอเทมที่ทุกๆคนรอคอยตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ Garena Free Fire Thailand